รเซอร์ไพรส์ค่ะ วันนี้หาดอกไม้สดไม่ได้ ไหว้ยายพรนะคะ อันนี้คือไหว้พระอรหันต์ในบ้านนะคะ
ภายในบ้าน
ค่ะ อันนี้นะคะเราก็ได้ผ้าถุงมาฝากยายพรด้วยนะคะนี่คุณยายใส่อยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะติดดอกไม้ให้ ผ้าถุงมงคลนะคะ เป็นการแสดงถึงความกตัญญู ของ พระอาจารย์นะคะ ท่านเจ้าคุณอาจารย์พระเมธีวชิโรดมนะคะ ท่านวอนั่นเอง เราก็ได้ของขวัญมาฝากยายพรนะคะ อันนี้เป็นการแสดงความรักต่อแม่ง่าย ๆนะคะ ทุกคน
ง่าย
น้องไม้ไม่เห็นแสดงเลยอะ
ก็ไง
เอาเหรอ นี่ดอกไม้ ดอกมะลิสวยมากเลยนะคะ อันนี้เป็นของแถมค่ะ เงินก้อนสุดท้ายแล้ว ขอให้ยายพรสุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่กับหนูเป็นนานๆ